สวัสดีครับ ผมคือ TORGAMER และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server IRIS วันนี้นะครับ เรายังคงอยู่ในคอนเทนต์สมการสูตรสำเร็จ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ และใน อี พี นี้นะครับ สมการของเราก็คือการเอา Auto Spell ไปผสมกับสกิล Spell Fist มันจะสามารถทำได้ไหม และเอาไปใช้จริงได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบนะครับ วันนี้เราอยู่กับอานิแห่งเปลวเพลิง นี่น้องไฟนะ โคตรเท่บอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คการ auto spell ก่อนนะครับว่ามันปกติไหมเออนะครับ เดี๋ยวเราจะได้สกิล auto spell นะครับ หรือสกิล Hard Sight นะ เราจะเลือกในส่วนของไฟโบครับ แล้วก็ไล่เป็น double bolt นะครับ และก็กด Spirit Control นะ เดี๋ยวขอเช็คการ auto spell ก่อนนะครับ มา ปกติไหม เออ ปกติ การ auto spell ของเรานะครับ โอเค damage ไหลเป็นสายน้ำอ่ะพอ พอก่อน พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบจริงแล้วนะครับ ผมจะกด slash nc นะครับ เพื่อปิดการโจมตีอัตโนมัติ ให้วัดกันไปเลย หมัดต่อหมัดนะครับ มาดูนะครับว่ามันติดไหมเนาะ วิธีการก็คือเราจะไล่ Spell Fist นะครับ โอเค ไล่เรียบร้อยนะครับ หมัดแรกนะฮะ อ่า หมัดแรกก็ติดแล้วนะครับ อืม มีไฟบอลด้วยนะครับ โอเค โอ้ ยอดเลยครับ อ่ะ เราจะทดลองกันไปสักระยะนะ อืม อ่ะ เพื่อนๆลองดูด้วยตาตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ งั้นเดี๋ยวเราเอามาสรุปกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ อาจจะไม่ได้ไปไปต่อยกับมอนจริงๆให้ดูนะ เออ มันมีนัยยะสำคัญอยู่ มันมีสาเหตุอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรากด Spirit Control อ่ะ จากการทดลองสมการสูตรนี้ไปอย่างที่เห็นนะครับว่าการ Auto Spell กับ Skill Spell Fist มันสามารถใช้ร่วมกันได้ นะครับ มันสามารถใช้ร่วมกันได้ แต่มีคำว่าแต่นะ แต่มันไม่สามารถเอาออกไปใช้จริงได้ใน patch นี้ครับ มันสามารถทำได้ครับเพื่อนๆ การเอา Auto Spell ไปผสมกับ Spell Fist ภาพก็เป็นเหมือนอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่มันไม่สามารถเอาไปใช้จริงได้ใน patch นี้ patch สิบหกจุดสอง เทรากอเรีย เพราะยังไม่มีการปรับ rebalance ของสกิล Spell Fist หรือสกิลนี้นะครับ มันเอาไปใช้จริงไม่ได้ครับ เพราะว่า Spell Fist เนี่ยต่อยได้แค่หกหมัด หลังจากหกหมัดแล้วนะครับ มันจะเป็น damage ปกติแล้วนะครับ ต้องรอให้มีการปรับ rebalance ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสมการสูตรนี้มันถึงจะใช้ได้นะ แล้วผมบอกเลยนะว่าเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับ Sorcerer สาย Spell Fist จะเป็นคลาสที่เล่นได้สนุกมากๆนะครับ ตีแรง ตีเร็ว แล้วก็ Auto Spell ได้รัวๆ ผมบอกได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าใน patch ปัจจุบันของ เค อาร์ โอ นะครับ มันสามารถทำได้แล้วเนาะ เพราะมีการปรับ rebalance ไปเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือสมการสูตรสำเร็จ อี พี ที่ห้า นะครับ การเอา Auto Spell ไปผสมกับสกิล Spell Fist สามารถทำได้ แต่ แต่เอาไปใช้จริงไม่ได้ โอเคนะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เอ่อ สมการสูตรสำเร็จใน อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็ยังไงอย่าเพิ่งกด skip นะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับ โอเค เจอกันครับ
ถ้าใครได้เข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อต่อนะครับ เป็นเจ้าของช่อง TORGAMER ถ้าคุณพิมพ์คำว่า TORGAMER ใน YouTube นะครับ คุณก็จะเจอกับช่องของผม ที่มียอด sub อยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับ สองพัน ปลายๆเนาะ หรือถ้าคุณพิมพ์คำว่า Sorcerer สาย Spell Fist คุณก็จะเจอคอนเทนต์ของผมนะครับ ผมเป็นคนไทยนะครับที่ทำคอนเทนต์ Sorcerer สาย Spell Fist ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ตัวนี้เป็นหน้าช่องของผมนะครับนะ ก็ทำคอนเทนต์ อาร์ โอ เป็นหลักนะครับ มีเล่นเกมอื่นด้วยนะทุกคน แต่ว่าเกมที่ผมเล่นก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นเกมเนื้อเรื่อง เป็นแนว no commentator เล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าถ้าเป็น อาร์ โอ เนี่ยผมจะ stream นะครับ และก็จะ stream ทุกวันด้วย ส่วนเวลาในการ stream เนี่ย ช่วงนี้มันอาจจะเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยตารางงานที่ของผมที่มันเปลี่ยนไปอีกทีนึงนะครับ ถ้าคุณเข้ามาในช่องของผมก็จะเจอคอนเทนต์ อาร์ โอ แล้วก็มีเกมอื่นให้เล่นด้วยนะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันได้ ใครที่เล่น Sorcerer สาย Spell Fist สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมได้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ แต่ผมชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นนะ เออเนี่ยผมก็ทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวเสื้อ Robe of Flattery นะครับ ที่ใช้คู่กับ Spell Fist นะ หรือจะเป็นแบบเทคนิคการกด Spell Fist ยังไง เออ ให้มันต่อเนื่องนะครับ แล้วความแรงของเวทตระกูลโบมีผลกับ Spell Fist หรือเปล่า ผมทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ สามารถเข้ามารับชมได้ ต่อให้ไม่ได้เล่น Sorcerer สาย Spell Fist คุณก็เข้ามาคุยกับผมใน stream ได้ คอนเซปต์ stream ของผมนะครับ ของช่อง TORGAMER ก็คือการได้คุยกับคนดูเล่นกับคนดูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาแนะนำตัวเองนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จัก หรือบางคนอาจจะรู้จัก ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมเล่นมาหลายอาชีพนะ เออ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มีเพื่อนๆชวนไปเล่น Royal Guard สาย Banding เล่นกับคุณไมค์คุณน้ำพริก ผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ หรือไปเล่นชูล่า อ่า นี่เล่นมีเล่น Ranger ด้วยนะ ผมมีเล่นชูล่าด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราต้องหาคนแท้งนะครับร้อยชั้น นี่นะครับ มีไปเล่นในส่วนของ Shadow Chaser ไปฟาร์มกิฟเนีย เพื่อหาเงินทำของ หรือเล่นกิโยตินเพื่อฟาร์มทำของก็เล่นมาแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ เราก็กลับมาที่ Sorcerer นะครับนะ ไม่ว่าสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์คนไหนนะครับ หรืออินฟลูเอนเซอร์คนไหน ทุกคนย่อมมีเส้นทางเป็นของตัวเองอยู่แล้ว และนี่ก็คือเส้นทางของผมครับ Sorcerer สาย Spell Fist
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ